สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการชาวไร่ชาวสวน Channel อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ EP นี้ จะแก้แค้น นะจาก EP ที่แล้วที่มาดักกุ้งฝอย มาดักตอนประมาณ 4:30 แล้วก็มากู้ตอนประมาณ 2 ทุ่มไม่ค่อยได้นะฮะไม่หมานเลยมีแต่หอยในกุ้งนิดเดียวก็เลยมาซ้ำ EP นี้ก็จะมาดูผลประกอบการกันอันนี้คือดักไว้ข้ามคืนนะครับผม ก็ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวาน 4:30 ตอนนี้เช้าประมาณ 7 โมงนิดๆก็จะมาดูกันว่า ได้หรือไม่ได้มาหรือไม่มาแล้วกันนะครับผมโอเคไปดูพร้อมกัน เดี๋ยวผมเอากล้อง ติดหน้าอกไว้แล้วกันนะครับ ไปดูกัน แถวแถวเดิมนะครับที่เดิม <coughs> ตรง ฝั่งผักบุ้งโอ้ย น้ำลงไปเยอะแฮะ ตอนแรกว่าน้ำเยอะกว่านี้นะ น้ำลงไปเยอะเลยนะครับ เอาถังมาพร้อมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <coughs> มีกุ้งมี โอเค ลุ้นกัน โอ้ยหอยบานเหมือนเดิม แต่กุ้งเยอะนะครับ ขอเอาหอยออกก่อนไม่ได้กินนะครับ ตัวมันเล็กหน่วยมันเล็กนี่แหละแล้วก็ไม่ได้ว่างทำแต่กุ้งก็ไม่น้อยนะ เดี๋ยวเอาหอยออกก่อนเราจะให้ดูนะครับว่าได้เยอะแค่ไหน อันนี้กระชังแรกนะครับ นั่นไม่น้อยนะนี่ นี่นะฮะกระชังแรก อ๋อเสื้อบัง นี่นะฮะกระชังแรกประมาณนี้ โอเค เอาไว้ก่อน อ๋อยังเหลือก็เดี๋ยวดักทิ้งไว้กันนะครับ เผื่อเย็นๆมากู้อีกทีนึงแล้วก็มาเติมหัวอาหาร นะครับดูกระชังที่สอง ปกติบางช่วงก็มีแต่ปลา รอบนี้ โอ้โห หอย แต่กุ้งเยอะอยู่ แต่หอยก็ไม่น้อยเลยนะเนี่ย โอ้หอยเยอะมาก เขี่ยหอยเอาก่อน เยอะจริงหอย โอ้ นี่เยอะกว่าที่แล้ว เยอะกว่ากระชังที่แล้วเยอะเลย <coughs> นะฮะ พอกันไหม เยอะกว่าเนาะ มันมีปมมีเศษอะไรเข้าไปก็เลย ดึงไม่ออก รูดไม่ออกฮะ ลูกอะไรไม่รู้โอเค เดี๋ยวยังเหลือก็ดักทิ้งไว้ เดี๋ยวเย็นค่อยมาใส่แล้วก็มานั่นใหม่ ไปดูกระชังที่3โอ้ย น่าจะเหมือนเดิมนะหอยเยอะ คิดว่านะ เหมือนเดิมเลยอ่ะ ปลานิลติดมาตัวนึง โอ้ปลานิลติดมาหลายตัว ถ้าปลานิลเข้าเนี่ยกุ้งที่ได้จะน้อยนะเพราะ ปลานิลก็จะกินกุ้งหมด ปล่อยไปให้โต โอ้ นี่หอย เยอะ น้อยกว่า2กระชังที่แล้วนะครับผมพอได้ ปลาเขาไปกิน โอเคปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิม เหยื่อเหลือนิดหน่อยเย็นค่อย ใส่เหยื่อใหม่ ไปครับ กระชังที่ 4หอยเยอะจริงๆ ดู ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ ไว้แถวนี้พอ เพราะว่าเหยื่อมันยังเหลือ อันสุดท้ายไปดูกันโอ้เยอะนะนี่ ตรงนี้ต้องแหวกหรือต้องเอามีดมาตัดแหวกอีกทีไม่งั้น ดักยาก ดักไม่ยากตอนกู้เนี่ยยาก เหมือนเดิม หอยล้วนๆ โอเคไม่น้อยนั่นนี่ ไปลงอะไรที่ดีนะ ที่ลงง่ายๆนะ โอ้ตรงนี้ก็น้ำลงไปเยอะเลยนะครับแต่ก่อน โอเคไปก่อน โอเคครับผมเรียบร้อย มาดูผลประกอบการกัน ไม่น้อยนะครับนี่ ไม่น้อยนะ คิดว่าน่าจะมีเป็นโลนะครับผมกับ5กระชัง คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เดี๋ยวลองไปดูไปใส่ แยก เอาออกให้ดูนะว่าได้ประมาณแค่ไหนแล้วกันเนาะ โอเค กลับบ้านก่อน โคตรเยอะ ทำกับข้าวกินดีกว่ามั้ง โอเคครับว่ามา อยู่บ้านแล้วมาดูผลงานผลประกอบการกันนะครับว่าได้มากน้อยแค่ไหน นั่น ไม่น้อยนะฮะน่าจะมีเป็นโลได้อันนี้5กระชังนะครับผม ว่าต้องสั่งกระชังมาเพิ่ม อีกสัก5ทีนี้รอบหนึ่งก็ได้เยอะเลย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย โอเคครับก็เนี่ย เอามาล้างแล้วถือว่าไม่น้อยนะ มีแบ่งไปให้ปลาหน่อยนึงแล้ว เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนครับเดี๋ยวมาทำกับข้าวกัน ทำอะไรกินดี ก็เมนูแรกชุบแป้งทอดนะครับอันนี้ ครึ่งหนึ่งแบ่งมาครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปคั่วนะครับผม ตั้งน้ำมันร้อนนะฮะ ใส่ลงไป จริงๆรอจนแป้งสุกก็ได้เพราะกุ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้ว โอเคครับก็เมนูแรกเสร็จแล้วกุ้งชุบแป้งทอดนะฮะกินกับน้ำจิ้มไก่ มันก็ไม่ยากเนาะก็เอากุ้งมาใส่ แป้งทอดกรอบแล้วก็ปรุงรสเกลือพริกไทย เข้าไปรสดีเข้าไปแล้วก็ทอด ได้แล้วหนึ่งเมนู เหลืออีกหนึ่งเมนูจะเป็นกุ้งรวนเค็มนะครับผม รอติดตามดูละกัน ครับผมเมนูต่อไปก็จะมารวนกุ้งนะ ก็ไม่มีอะไรเลยแค่ กุ้งกับเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันเฉยๆเอาจนสุกก็น้ำแห้งพอนะครับผม ใส่เกลือแล้วก็รวนไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ เอาจนน้ำแห้ง ก็รวนไฟอ่อนไปเรื่อยนะฮะพอสีเหลืองสีอะไรพอสุกแล้วก็ ใช้การได้แล้ว โอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ไปซ้ำ แก้แค้นรอบที่แล้ว ยังไงถ้าชอบถูกใจแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับชาวไร่ชาวสวน Channel นะครับผม สวัสดีครับ